สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับครูออฟก็จะมานำเสนอวิธีการห่อขนมและอาหารด้วยใบตองนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอวิธีการห่อทรงเตี้ยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ เราก็จะฉีกใบตองจำนวนสองแผ่นนะครับ แผ่นแรกครับ ฉีกใบตองความกว้างสี่นิ้วครับ ความยาวแปดนิ้วขึ้นไปนะครับ อีกแผ่นหนึ่งครับ จะเป็นใบตองแผ่นในนะครับ ฉีกใบตองความกว้างสามนิ้วครับ ความยาวแปดนิ้วนะครับ จากนั้นครับ วิธีการเจียนใบตองครับ พับครึ่งนะครับ เสร็จแล้วตัดเจียนลักษณะนี้นะครับ กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ ใบเล็กนะครับ หรือว่าแผ่นในนะครับ เราจะเจียนใบตองแผ่นในนะครับ จะมีขนาดที่สั้นกว่านะครับ ตัวนี้เขาใช้อยู่ เจียนออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดนิ้วกว่าๆนะครับ ตัวนี้เราก็จะเจียนออกมาแล้วก็จะให้อยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับ วิธีการทำนะครับ เจียนออกครับ โอเคครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบตองที่เป็นแผ่นในนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นนอกครับ เสร็จแล้ววางใบตองแผ่นนอกลักษณะนี้นะครับ แผ่นในครับ วิธีการห่อของเราก็คือต้องวางใบตองสลับทางกันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แข็งนะครับ ส่วนหัวใบตอง แผ่นในเราจะวางส่วนที่เป็นส่วนหางใบตองนะครับ สลับทางกับฝั่งที่เป็นด้านแข็งหรือฝั่งหัวใบตองนะครับ อันนี้เราวางแบบนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าใบตองชั้นนอกครับ ตัวนี้ชั้นในนะครับ เวลาวางชั้นในจะวางด้านที่ เป็นเป็นด้านหลังใบตองเข้าไปแบบนี้นะครับ ด้านนวลเราจะประกบเข้าไปด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับก้อนโฟมเราจะสมมุติว่าเป็นขนมนะครับ เป็นขนม เป็นเนื้อขนม วางลงไปตรงกลางลักษณะนี้นะครับ จับฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ครับ ฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วจับ แล้วก็ห่อเข้ามานะครับ อีกฝั่งนึงครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ไม้กลัดนะครับ กลัด โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับขั้นตอนการห่อทรงเตี้ยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ